สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับกับวันอาทิตย์นะครับ วันที่อาทิตย์ที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเจ็ดสองสองเนาะ ก็ อี พี ที่สองครับผมยังอยู่ที่เดิมครับผม อยู่ที่บ้านเพื่อนสนนะครับ กับทีมงานเรา มีขุนจันทร์ ทิศกึม อืม ก็อยู่ยังยังอยู่ที่เดิมครับยังอยู่ที่เดิม แล้วก็มีอะไรนะ คนโน้นครับ กุ๊กขุนเย็นเป็นกุ๊กนะครับ เพื่อนสนก็มาแป๊บๆครับเมื่อกี้กำลังอัปโหลดคลิปลงอยู่ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้คุยกันผ่านคลิปเนาะก็ไปอีกรอบนึงครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังนั่งก็ กำลังเผาปลาครับ เพื่อนสนเอาปลามาเมื่อกี้ก็กำลังเผาปลาโน่นเชฟเย็นเชฟเย็น กำลังเผาปลาอยู่ตรงโน้นนะ แล้วก็มีเสียงไก่ก็แก๊กก็แก๊กหน่อยครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ ยังไม่ได้ไปไหนก็ นั่งกับทีมงานเรา ร้อนครับ แต่ก็โอเคครับ มีที่
ผัดอ้อยนี่มันขึ้นหกนุ้ยผัด
คุ้ม หน่อยนิดนึง แล้วก็
ง่ายเหรอมันหก
มีนี่เมนูใหม่ครับเมนูใหม่เมนูใหม่
ผมนาตะเราก็อาตรอบหนูก็นอนนั่นหน่อย ยางปาด
เมนูใหม่ผัดกะเพราปลาบู
អត់មានម្ទេស
อืม ก็เรื่อยๆครับผม
แต่เหียนเด้อ
ก็ชิมกันไปเรื่อยครับ น้ำลำยองลำไยก็
ណា ទេហើយ
จัดไปว่ากันครับผม
នេះកាប់គួមេ រកោ
ก็ เหมือนเดิมครับผมผัดเผ็ดหนูเนาะก็เหลืออยู่แค่นี้ครับผม
យើង ចេះ
อร่อยครับ มีนี่เตรียมมาดำๆหน่อยก็ไม่ อันนี้ครับ มะเขือดองครับ มีหลายชนิดครับมะเขือดองมาพอดี
តែទឹកខ្លាចទៅ ខ្លួន
วางไว้ในกระบะรถ
ខែ
ก็โดนแดดโดนอะไรมาบ้างก็
តែពេលនេះវា ឲ្យយើងទិញ អាយុ ស៊ីម
ฉ่ำๆดำๆไปนี้เฉาๆดำๆไปหน่อยนึงก็
អាយុស៊ីមយើងអស់
ได้ครับผมยังได้อยู่มะเขือดองมะเขือดอง
មួយរយប៉ែត
แล้วก็
មួយរយប៉ែត បានមួយរយកៅសិប
ผัดกะเพราปลาบูครับ
បាន ប្រហែល មួយឆ្នាំ
เชฟเย็นจัดให้ครับวันนี้
បានប្រហែល
ก็มาเจอกันก็ทีมงานเราเหมือนกันครับ
បាន មួយរយ កៅសិប បាន
เหมือนเดิมเหมือนเดิมมีทิศกลึม
ครับ
คนขี้เหร่หลับไปแล้ว
បានជិតពីរឆ្នាំ
เด็กๆเด็กขี้เหร่หลับไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ นั่งอยู่ที่เดิมครับผม กับน้ำลำไยเห็ดก็ยังไม่ได้ทำครับ เพราะว่าติดเตาอยู่ไกลก็วนเวียนอยู่แล้วก็โน่นกำลังเผาปลาครับ เผาแบบ สไตล์แบบเผาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งคือเผาลมควัน ก็นี่ครับ ขุนจานกับเชฟเย็น
ครับ
มา ขุนจานก็ วันนี้หนีเมียมาได้ว้ามีเมียแล้วเสียใจด้วย ไม่ใช่ครับหนีคู่ชกมา <laughs> เพราะว่ามุมน้ำเงินมุมน้ำเงินยอมวันนี้มุมน้ำเงินหลบ
หมดน้ำเงินไม่มา
มุมน้ำเงินไม่ได้มาครับวันนี้มีแต่มุมแดงมาก็เลยมาขุนกันหน่อยเพราะเดี๋ยวก็ไปต่อสู้กันอีก เป็นไงบ้าง
พี่มาดูปลาไอปลาที่เมื่อเช้านี่
ตัวไหน
นั่น เนื้อกำลังแดงๆกำลังอร่อย
อ๋อโอเคแบบมีเดียมมีเดียมเหรอไม่เอาแรนะปลานะไม่ใช่เนื้อ
เนื้อปลาแดงๆกำลังอร่อย
อ๋อ
เมียนให้บ้างโล
โอเคครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเมนูเราจะ คืออะไรกันบ้างไก่ก็วนเวียนอย่างนี้ครับผม
มัน มันนึกไร
ខ្ញុំស្គាល់ មក បាទ
ก็นั่งเงี้ยกับทีมงานเขาครับสองสามอาทิตย์หรือกับเดือนหนึ่งมาเจอกันทีหนึ่งก็
ថាថត ដោះ ឧប
มีเฮฮาปาร์ตี้กันนิดนึงครับ ก็ จิบๆครับน้ำลำไยก็จิบๆไปเรื่อยก็ไม่ได้เร่งได้รีบเพราะว่าต้อง
ใจ อะไร
กลับ แต่ไม่รู้จะกลับหรือเปล่าแม่บ้านถามว่ากลับกี่โมงก็บอกว่าพรุ่งนี้ <laughs> ก็บอกว่าเอาเสื้อผ้าไหม
อาจจะเปลือง
ไม่ครับเซเว่นมีขายแล้ว
จัดเมียนไปทุกตัก
<laughs> เสื้อผ้ามีทุกอย่าง
ตัก
<laughs> รอเล่นครับรอเล่นรอเล่นเดี๋ยวกลับ
เออ
เออข้าตะโบข้าข้าตะโบจ้ะ
ครับเพิ่งจะได้ไป แก้วที่สองครับ
น่ะยกตักเอง ไอ้กัดอาจจะ
ก็จิบจิบครับผมเพราะว่าเดี๋ยวกลับไปก็ม
ตรงเปลืองอยู่มั้ยดอกอยู่มั้ยี
น้องมีด่านมีเกรงใจเจ้าหน้าที่เขาหน่อยนิดนึง
ง่ายนะ กัดอยู่เนี่ยกัดตรงไหนวะ
ก็เราก็
นี่นะจบเราในตลตลาดเจ๊งเหรอเครื่องจะให้ตลาดเจ๊งแควซุ่มบึง
จิบจิบกันไปเรื่อยครับ ก็นี่ครับ อย่างว่านะเมนูเนาะซูมให้ดูอีกทีนึงนี่ก็คือ
นี่เนี่ยพลาดำเจง
ผัดเผ็ดหนูเชฟ
สุดปีนี้
เชฟเชฟเย็นนะครับผมแล้วก็ผัดเผ็ด
មានទេណាត កាច់ ក៏បានដែរ ណាតកាច់ ក៏បានមានតកាច់ យក ជេយក តកាច់ឲ្យ
ปลาบูครับผัดกะเพราปลาบู อันนี้มะเขือดองเนาะ
เออ
ទៅបាត់នេះ
เนี่ยเชฟเย็น เชฟเย็นรูปหล่อทำให้จัดไปครับผม
កាច់មានរបិទ ដាក់កា
มารอดูว่าเพื่อนสนไปแล้วจะได้อะไรมาฝากมั่ง
ត បាន
น่ะ
โอเคครับ เมนูที่ one two three วันนี้เมนูที่ที่สามครับกับน้ำจิ้มมาแล้วพอดีเอาใบตองมาลอง
ยืนยืนโชว์ใช่
ก็หงนิดนึงเนาะ ไม่ว่ากันหงนิดนึงก็มีปลีกล้วย
เดี๋ยวผมจะขอให้
โอเคจัดไป
ดึงให้ดูเนี่ยมีใครเปล่าม
ฮะ
ี
มีไข่ต้องเป็นไก่กับเป็ดแค่นั้นแหละที่มีไก่
เนี่ย
ไหน
นี่ไง
ว้า สุกป่ะ
ไม่
สุกแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ดิอาทิตย์แล้ว
สุกหรอก ไม่สุกไม่สุกไม่สุก
ถูก
เออไม่สุกเลยเอาไปเลยถ้าไม่สุกอืมวันนี้วันอาทิตย์น้อย
ไม่ได้ไว้นี้เลยใครจะ เอาไว้ดูไม่ต้องกินนะ
ไข่กา อัง แหลมเลย
ดูดูตะไคร้อ่ะ
พอดีได้หนึ่งคำมาก็เหมือนกันกับภาษาอีสานครับเอาไปอังอังก็คืออังไฟก็คือย่างไฟอีสานก็อังเหมือนกัน อังไฟย่างไฟ ก็หัวปีครับพอดี คุณจันจัดให้วันนี้หนึ่งคำ อังไฟโอเคครับนี่ครับเมนูมีไข่ด้วยครับปลาช่อนครับผมปลาช่อนปลาช่อน ก็มีน้ำจิ้มครับแม่บ้านแม่บ้านคุณเย็นจัดให้ ก็เมนูเราก็ยังเหลือเหมือนเดิมครับก็มิตรภาพครับทีมงานก็จิบจิบชิวๆกันไปคุยกันไปเรื่อยๆครับผมไม่รีบครับ
ไม่ได้ขอกิน
ไม่รีบไม่รีบ
กินบีมันก่อนอร่อยป่ะ
เป็นไงบ้าง สุดค่อย
อือหือคมมาก
โอ้โห ผ่าน เมนูเราก็มาตัวที่สองแล้วครับผมก็เหมือนเดิมครับ เมนูเหมือนเดิมครับแรกก็ไข่ไม่สุกเท่าไหร่ครับตอนนี้ก็ มาเต็มวงแล้วครับจะมาเออสมาชิกเต็มวงแล้วก็มา เพื่อนสนก็มาแล้วครับ เพื่อนสนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมเพื่อนสนก็มาเพิ่งจะขึ้นจากบ่อครับผมยัง คุกกี้โคลนอยู่ครับ สามรอบแล้ว เดี๋ยวไล่ไปอาบน้ำก่อนมานั่งคุยกันนิดนึงอ่ะ
ติดใจลงบอ
ตอนนี้ ขุนเย็นกุ๊กเย็นเราก็กำลังจะทำเมนูทำเมนูอะไรครับขุนเย็น
อย่างปม
ย่างปลาหมอครับผมเผาปลาหมอครับเมื่อกี้ก็ปลาช่อนมาแล้วสองตัวโอเคครับ ก็ให้เพื่อนสนพักแป๊บนึงครับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วมานั่งคุยกันครับ
อันนี้เสร็จแล้วนะผมเก็บเก็บไปบ้านแล้ว
อ่ะ พี่เคิมทำอะไรครับอ๋อจะเก็บไปบ้านโอเคครับไม่ได้ผัดอะไรแล้วโอเคนะ
ไม่เก็บบ้านก็โยนลงห้องไป
ว้าลงไม่ได้
อ้าวน่ารักหรือขี้เหร่
น้องน่ารัก
น่ารักโอเคค่ะกินข้าวเยอะๆค่ะตัวเร็วๆนะจ๊ะ โอเค สู้ๆ โอเคค่ะ
ยอด
ก็มาดูปลาครับ ขุนจันทร์ ขุนจันทร์กำลังล้างปลาช่อนครับก็นี่ครับ มาในสภาพแบบนี้ก็ล้างออก ใส่ถังล้างไปเยอะแล้วครับก็อย่างว่าปลาจากบ่อเนาะ มาเออ
ว่านี่ใหญ่อยู่
อืมโอเคเลยตัวนี้กลับบ้าน <laughs> ฉีดเข้าปากฉีดเข้าเหงือกมันนะ
กำลังอร่อยเลย
ฉีดเข้าปากอ้าปากมันออกมาฉีดเข้าเหงือกมันหรือมันมันไอ้นี่
อ้วนติ๊กเลยนะไอตัวแค่นั้น
อุ้ยฆ่าเลยเหรอ
ขาแล้ว
โอ้ยจะกลับบ้าน
เอาเหรอ
ไอ้ก็ไม่ต้องฆ่าให้พวกเรา
อืม
ยังไม่ตายก็ยังไม่ต้องฆ่า
คืออ้วนจะกลับบ้าน
โอ้
อืม
ยพี่เอ้ย
กลับบ้านก็ไม่กว่าจะกลับไงกลัวมันจะ ติดก่อน
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
อืมไม่ใส่
ใส่แล้วก็เทกลับ
อันนี้ก็ล้าง
เอาไป
ก็โอโอเนี่ยไอ้มันมันมันเข้าในเหงือกมันอะตรงตรงตรงชีพมันตรงปากมันอะ
เดี๋ยวมันจะ ไม่ไม่ไม่ยอมอ่ะอ่า
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละฉีดออกส่วนมากมันจะตายเพราะไอ้มัน มันอยู่บนบกก็ได้พวกนี้นะอยู่ได้เป็นวันนะแต่ว่ามันถ้าถ้า ถ้าโคลนมันติดในเหงือกแล้ว มันจะไม่ค่อยรอด
ปากมันไม่อา มาปากสิ
อืม ล้างก็ โอเคครับก็ล้างปลาครับขุนจันทร์ล้างปลาครับตอนนี้ขุนจันทร์ จะได้มาเยอะครับเพื่อนสนได้มาเยอะครับรอบนี้ก็คือรอบสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ก็มีครับมีปลาบงปลาบู เฮ้ยปลาบูก็น่าอร่อยวะ ไม่ดูครับอืม อยู่ช้อนในถังครับก็ตัวรุ่นเขินๆครับตัวละประมาณสักสี่ขีด สี่ขีดห้าขีดก็หกเจ็ดตัวแล้วครับอยู่ในถังแล้วก็นี่ ล้างปลา บู โอเคครับ
เฮียขึ้นมา
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะมีเมนูอะไรกันเนาะ วันนี้ก็คือวันชิวๆครับผม ก็ตอนนี้ก็เผาปลาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เมนูยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีกระดิกเลย
นี่มีใครกิน
ไม่กระดิกคือไม่มีใครกินครับ อิ่มมาก เพื่อนสนก็อาบน้ำมาแล้ว สวัสดีเพื่อนสน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนสนก็มาแล้วครับ เจ้าของบ้าน เจ้าของสถานที่ ไปเจอเหลืองอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ ขุนเย็นเราทำเนี่ยขุนจันทร์เราทีนี้ ขุนจันทร์ทำอะไรครับผม
ทำป้าอยู่ครับ
ทำปลาเนาะ อะไรเนี่ย ปลาอะไร ปลา อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวทำตากแดดทำไมล่ะครับ อ๋อหนาว
ตรงนี้แหละ
อ๋อ หิมะตก อืม อุ้ย ใจร้าย ก็พ่อครัวมือสองเราครับ พ่อครัวปลาสดอาหารสดครับ พ่อครัวสดเนาะ พ่อครัวปรุงเราก็คือเชฟเย็น เชฟเย็นครับผม ก็ตอนนี้ก็
ทำไปเสียดายมันไม่ทำเน่ามันแล้ว
ฮอตเก็ตครับฮอตเก็ต อืม ก็อากาศมันร้อนเนาะ ก็โสดครับ โสดครับ โสด สาวๆ สนใจ
จับ
แอดเฟซมาได้นะจ๊ะ อ่ะ ดูหน้าหน่อยสิ สาวๆ พอจะได้ไหม อืม นิดเดียวไม่ได้ นี่ อืม เอา คนหล่ออาย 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 โอเคครับ โสดครับ โสด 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 โสดโสด
นี่ตัวใหญ่เลย
โสด โอเค พอดีเพื่อน เพื่อนสนแบ่งปลาให้ครับ สองตัวครับ โอเค thank you เพื่อน เอาไว้นี่แหละ เรียบร้อยแล้ว ไปสวรรค์แล้ว
เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้ก่อนนี่นะเน่า
โอเค ก็ไม่รู้ ก็นั่งงับ ก็กินน้ำลำไยกันคุยกันไปเรื่อยๆครับผม ก็ปลาก็ย่างสุกก็อะไรก็เละเปื่อยครับ ถามว่าเหมือนเดิมไหมก็แตกต่างจากเดิมนิดนึง ก็วันนี้ว่าถ้าเย็นถ้ากลับไปถึงไม่เย็นเท่าไหร่ก็เมนูครับก็คือเห็ดตับเต่าจะไปลองทำดูไปลองดูครับว่าจะเป็นยังไงก็ดูตาม YouTube เขาครับ ก็น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับ ก็ได้ลองทำดูแล้วก็ไม่แน่ใจก็น่าจะเป็นวิธีวิธีแบบโบราณโบราณที่เช็คว่าเห็ดพิษหรือเห็ดไม่พิษก็คือต้องใส่ข้าวข้าวสารเนาะแล้วก็ต้มไปกับเห็ดครับ โอ้คดีล่วงมาสองดอกครับ ก็ใส่ไปกับเห็ดครับ แล้วก็ลองดูว่าเราจะทานได้หรือเปล่า ก็นี่ครับ ดอกใหญ่สุดเนาะที่ถ่ายดูและรอบหนึ่งก็ดูฝ่ามือ ดูมือครับ ประมาณสามฝ่ามือ ก็นี่ครับโคนเขา ก็มีลูกเล็กเด็กแดง อ่ะให้ดูเลย ให้ดูเลย สปอร์ครับ เดี๋ยวสปอร์เกิดก็อุ๊ยจริงๆก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ ก็ถ้าคนชอบก็ถือว่ายังโอครับ นี่ครับ เบลมเบลอเบลอเบล่า จะได้ครับกระสปอก็เกิดแถวนี้ครับผมก็ แถวนี้ก็ทานครับแม่เขาก็ทานครับแม่ยายเพื่อนก็ ก็เอาไป อะไรนะขายมีคนสั่งบ่อยครับโน่นครับตรงกอโน้นก็มีโน่นก็มีครับมันก็มีครับมีเยอะแต่เริ่มรู้สึกว่าจะเริ่มอาวุโสโอเคแล้ว ก็ในนี้ก็ไม่ได้เดินดูครับในป่ารกหน่อยก็ ไปผ่านไปก่อนครับก็จะลอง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 ชุดนี้ครับ ชุดตามที่เราเห็นนี่เนาะ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะอาวุโสอยู่ก็น่าจะสละนะ ให้ไปเกิดใหม่ๆเป็นเชื้อใหม่ก็พวกนี้ก็คือหนุ่มๆครับหนุ่มๆหนุ่มๆหนุ่มๆมากตอนนี้ก็เริ่มแล้วแต่ว่าคือยังหนุ่มครับโคนเคินทุกอย่างนะถ้าได้แบบเนี้ยก็โอเคครับ
ปลาไว้ไว้ต้ม โอ้
อย่างนี้ครับ
มันเน่ามันขี้มัน
กอเดียว
มันกินเยอะ
กลุ่มเดียวดูครับเกิดทีไรทีไรเขาก็ เด็ดมาทั้งดุ้นเลย ก็จะไปลองดูครับว่าจะเหมือน YouTube ไหมก็ความเสี่ยงเราก็คือข้าวสารถ้าเปลี่ยนสี ก็คงต้องกินไม่ได้ คุณเย็นเราตอนนี้ก็กำลังจะ
ทำจนน้ำไม่เคยกิน
ปรินิพพานแล้ว กำลังจะเข้าเฝ้าพระอินทร์แล้วครับ แต่จะไม่ลืมแล้วน้ำลำไยทำเหตุสังเกตได้ โอเคครับครับแล้วก็ไปมาต่อที่ ขุนจันทร์ครับขุนเย็นแล้วมาขุนจันทร์ต่อ
จันทร์ไม่ออกแล้ว
ขุนจันทร์เนี่ยหนาวครับ หิมะตกคล่องมากอะไรเนี่ยปะบู ว่าเฮายูฮูปะบู ก็ทำตากแดดครับไม่ร้อนครับไม่ร้อนไม่ร้อนเรื่องนี้ไม่ร้อน ขุนจันทร์รับได้โอเคครับภาพบาดเสียไปนิดนึง ก็คลิปนี้ก็อยู่กับทีมงานเรา ก็อาทิตย์นี้ไม่มีงานก็มาเจอกันแล้วเผื่ออาทิตย์หน้า ถ้ามีงานมีอะไรก็เดี๋ยวมา เจอกันอีกเหมือนเดิมครับผม ก็เหมือนมาพักผ่อนครับวันนี้ก็มาก็มาก็ได้งานนิดนึง แต่เพื่อนสนก็เพิ่งจะ เพิ่งจะ อาบน้ำเสร็จเพิ่งจะลงปลามาก็ยังเหนื่อยๆอยู่ครับยังไม่หัวอยู่ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าเมนูต่อไปเราจะเป็นอะไรน่าจะย่างปลาเหมือนเดิม ครับตอนนี้ก็ย้ายครับย้ายสำนักแล้วครับไปร้อนจัดครับไปหา ร่มดีกว่าหาเออหาพัดลมมาร่มอยู่ข้างบ้านเพื่อนครับเพื่อนเพื่อนสนมาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ขุนจันทร์กับขุนเย็นก็เรียบร้อยแล้วครับชำแหละปลาเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอน้ำครับ ก็มีเมนูต่อไปก็คือ ไปดูกันครับว่าทำอะไร ส่วนเพื่อนสน จะทำบอนไซครับ บอนไซก็ไปเป็นไม้เลื้อยแล้ว แล้วไก่เก่าก็มีสองสามตัวครับไม่ค่อยได้สนใจละ เมนูเราต่อเมนูต่อไปเราก็คือ นี่เลยต้มหัวปลาครับ ยังไม่ได้ล้างครับยังไม่ได้ทำความสะอาดครับเพิ่งจะ อันนี้เสร็จ ก็เดี๋ยวรอต้มหัวปลาแล้วก็เครื่องเราก็เตรียมมาแล้วครับซดน้ำร้อนๆหน่อยเผื่อ โล่งๆอากาศร้อนที่ย้ายมานี่ก็คือ
ตรงนู้นลอง
สวัสดีค่ะ มีพัดลม ก็ตามนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราดูครับว่าเมนูเราจะออกมาแบบไหน
ยังมีขวดครึ่งข้างหลังเนี่ย
เมนูเมนู
โอ้ขนาด
เมนูเท่าไหร่เมนูที่สี่เมนูที่ห้าครับตอนนี้ก็
นะเคล่นยังจู้เลยเย็น
ขุนเย็นกับขุนจันทร์ก็กำลังแบบ
เคล่นยังจู้เลย
ถกกันอยู่ครับว่าเปรี้ยวไม่เปรี้ยว มะดันเป็นลูกแล้วก็ยอดมะดันอีกสี่ห้ายอดแล้วก็มะเขือ
เปรี้ยวอ่ะ
เทศ
โอ้
จะใส่
ฮะ
ไม่เปรี้ยว
ไอ้นี่ด้วยยอดมะขามอีก ฮะเปรี้ยวยัง
เหี้ย ก็ไม่เปรี้ยว
ยัง
ยังไม่เปรี้ยวโอ้มันยังไม่ออกไง
ก็บอกแล้วว่ามันไม่เปรี้ยว
อืมกำลังถกกันต้มหัวปลาครับต้มหัวปลา
อันนี้จะจะ
หัวปลานิลหัวปลาช่อนกับอีกตัวตัวหนึ่ง
ก็บอกไม่เปรี้ยวอะอยากจะเอา
อ่ะทีนี้เพื่อนสนเป็นคนชิม ดูดิ
เออมันไม่เปรี้ยวอ่ะ
มาได้เพื่อน เอ้า
เอาอะไรใส่วะ
บักดันก็ใส่หรือมันบอกหน่วยมันก็ใส่เหรอ
มันก็เปรี้ยวนิดนึง
อืมนี่ก็เปรี้ยว
พูดว่าถึงใจ ขาดน้ำปลาอ่ะ
แต่ความอร่อย
ขาดเกลือมาเลย ขาดน้ำปลาแล้วก็ ขาดเค็มนะเปรี้ยวนิดนึง
โน่ยฝั่งโน้นไปมะนาวฝั่งนี้ใบมะขามโอ้ฝั่งนี้ก็มะนาวเหมือนกัน ฝั่งโน้นมะนาวเอาไปเอาเอาจัดจัดจัดลงไป
เอา เยอะจัง
เอาเลย ฝั่งนี้ขุนจันทร์ขุนจันทร์มะนาวแล้วขุนเย็นก็มะนาวมาเหมือนกันเอาลองดูสิ นั่นแน่ มีลีลามีลีลาคลึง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  เดี๋ยวดีชิบหาย
ผมไม่เอาจัง
โอ้กลัวเปรี้ยวอย่างเดียวนี่แหละไอเราเนี่ย
ไม่มีน้ำเลย
เปรี้ยวยัง <laughs> เริ่มมาเปรี้ยวเปรี้ยวเริ่มมาแล้ว
เดินมานิดๆเลยนะ
อ้าวก็บอกแล้วไงใบมันยังไม่ออกไงใบยังไม่
อย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะนะ
อ่าเพชรสนก็มาแล้วครับมะนาวกับรสดีครับเติมรสดีครับชูรสไปแล้วสองช้อน ใส่หลายแสบหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อกุกเฮา แสบแสบบุ้ยแสบบุ้ยสดฮ้อนครับสดฮ้อนผู้ใดเป่าตบปากครับที่นี่
แล้ว
อย่าเด้อ
เสร็จแล้ว
นิดหน่อย
เปิด เอาว่า ได้กินหอมแล้วครับ อ่าเชฟเย็นเชฟเย็นครับ
เรียกเรียกโกดี
เดี๋ยว
อืมเชฟเย็นเชฟเย็นชิมครับทีนี้เปรี้ยวหน่อยๆเปรี้ยวหน่อยๆเป็นไงทีนี้ อ่าเพื่อนสนชิมเหมือนกันครับเอาเลย
ออกความซะเนาะ
มันตัวรสชาติดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง
ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง
ใส่ เนี่ยนี่
เออเริ่มดีขึ้นแล้วเอาเปรี้ยวอีก
นั่น
นั่นนะโอ้โหมะนาวลูกที่สองแล้วครับ
ใจต้องการใจต้องการกว่า
มะดันสามลูกยอดมะดันอีกห้าหกยอดมะนาวอีกครับสองลูกเอาเข้าไป แซ่บซั่วแซ่บซั่วครับพี่น้องครับผมเบิ่งกันครับ จะโดนตัวไหนมาว่าไม่มีเปรี้ยว ลูกที่สามตามมาติดๆเออเก็ดฟันแทนเลย
คุณจะ
เอาชิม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 
คุณจะสมาคอมเลยนะ
เชฟเชฟเชฟ เชฟชิมหน่อย
พอ
พอยัง
จะไปได้ชิม
<laughs> สุดยอดสุโขย
อืม
สุโขยอะไรเอาเกลือ <laughs> นี่เปรี้ยวจัดเกลือเกลือ
เริ่มเปรี้ยวแล้วแต่ยังขาด
อ่าเริ่มเปรี้ยวแล้วแต่ขาดความนัว
ใส่แล้วคนเลย
เอาละเอาละเอาละดูกันครับดู
พอลงเลย
นะต้องพัก
กันครับ
กูถือช้อนรออยู่เนี่ย
พักนานแค่ไหน ได้แล้วมั้ง
สองนาทีอ่ะ
เอาเปิดฝา
เดี๋ยวให้เกลือมันละลายก่อน
เอา
ไปยกก่อน
โยโยโย
รอชิมนะเนี่ย ดีไม่เจอมะขาม
ก็เรื่อยๆครับกับทีมงานก็ ถ้านับแก้วได้ก็ประมาณสัก หก หกแก้ว ก็ไม่รีบครับก็ถ่ายคลิปมั่งลงไลน์ไปมั่งครับน้ำแข็งละลายปุ๊บก็เติมน้ำแข็งอย่างเดียวก็ไม่ได้รีบครับผมเพราะว่าต้องเดินทาง เอาแล้ว เชฟเย็นชิมอีกแล้วครับผม รอบที่สิบ
เอารสดีอีกไหม
ขาดความอร่อย
ใช้ได้
ฮะ
แต่มันขาดเอาเอาลองชิมเองงั้น
<laughs> ขาดความอร่อยอีกแล้ว <laughs> อ่าเพื่อนสนจัดการครับเปิด
ชิมแล้วแต่ว่ามันมันขาดอะไร
เพื่อนสนรอบที่สาม
ผัดที่รถผมว่าแล้ว
มันขาดเข้ม
ชูรสใส่แล้ว
มันขาดเข้ม ลองชิมดูเดี๋ยวผมจะชิม
ถ้าใส่เกลือเนี่ยมัน
มันจะออกทีหลังไง อืมเออคือ
ทำไม มันใช้ได้ป่ะนั่นมันเก่ากูเองไม่รู้อะตอนนี้
<laughs> เกาหัวไม่รู้เรื่องเลยเอาละ
ไม่รู้ขาดอะไรวะ
นั่น
ปลาแดกเปล่า
ขาดขาดความกลมกล่อม
เหมือนกับผมอ่ะ มันขาดอะไรไม่รู้อ่ะทีนี้เราขาด
เดี๋ยวต้องใส่น้ำตาลด้วยให้มันหวานนะ
ขาดเค็มหรือเปล่าขาดรสดีขาดอะไร
เอาชูรสใส่อีก
โอ้
ก็ดูดิไม่มี
รสดีเอารสดีรสดีเอา
แต่อันนี้รสดี
เอาทั้งชูรสทั้งรสดีครับผมทำเคยทำงานที่อานิโยอายิโนะ มาก่อนก็เลยรู้ว่าขาดความอร่อยต้องเติม
โอ้ที่รถไฟนิดเดียวมันจะลอยได้ไง
ว้าว
แม่น
มันใส่แม่งเป็นขึ้นโต๊ะอ่ะ
นัว นัวแท้
อย่าใส่เยอะ
ใส่เป็นขึ้นโต๊ะเลยอร่อย
ใส่เยอะเดี๋ยวก็
พอเย็นมาเค็ม
เอาขึ้นโต๊ะเลย
เดี๋ยวเติมน้ำอีก
ไม่ต้องเติม
ผมเคยแล้ว
กองเชียร์เราอยู่โน่นทางโน้นนะ
ใส่เยอะแล้วเติมน้ำอีก
เอาละครับรอบที่สิบแล้วครับ เชฟเย็นเชฟเย็นจัดไปรอบที่สิบเป็นไงครับขาดความอร่อย
เดี๋ยวไอ้รอบนี้จะขาดรอบอีกนะ
ข้าวหม้อทิ้งดีกว่ามั้ง
เก่งมาก
มัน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 
ถ้าไม่ได้น้ำปลากูเลยใส่เลยนะหมดเลยนะ
อะไรวะ มัน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์มันขาดความหอมไงเอากะเพรามาใส่
เก้าสิบแปด ขาดอะไร
ไปเอาผักหอมผักชีมาหอมใส่ไป
ใส่ดีหน่อย
รสดี
เดี๋ยว
เออใส่
เอา
มันเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วพอพอพอ
เอาละทีนี้ก็คือ
หนูคนแต่ข้างล่างนะ
อ่านะเชฟจานมาขุนจานมาจัดการให้คนแล้วครับคนแล้วเดี๋ยวเชฟจันจัดให้ครับผม
ไม่แซบไม่รู้ว่าพูดยังไงแล้ว
เดี๋ยวกะเพรามาใส่ดับกิน
จะดูดิ
อ๋อ
นั่น
อันแน่จบที่เชฟจันครับผมเชฟจันว่าไงครับเยี่ยมไหม
นั่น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 บอกแล้วบอกแล้วเก้าสิบ
เยี่ยมแล้ว
อ่าโอเค
แปดเปอร์เซ็นต์ แค่นิดเดียวบอกว่าพอ
เอาเนื้อกะเพรามาใส่ก่อน
เฮ้ยกะเพรามันร้อนอยู่มาเลยเด็ดกะเพรามาสักสองยอด
มาใส่ดับกลิ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่สมุนไพรนะกะเพราก็คือกะเพรา
ใบกะเพรา
<laughs> นั่นไงสักสองยอด
นู่น
ไป
เออบอกข้าวใส่นิดเดียว
จบจบจบไปไปไปใครเห็นตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะไป โอเคครับ เชฟ
ไปได้รอบด้านกะเพราไปหมด
ยังไม่ได้ชิมกับเขาครับผม ก็ลองดูว่า จะ หมูหรือจะจะหาหรือว่าจะโยนทิ้งเอาละครับชิมรอบที่สี่แล้วครับผม เอาละครับเพื่อนสนว่าไงเพื่อนสนหันหลังให้อย่างเดียวครับ
ว้ายเกือบเข้ม
เกือบเค็ม <laughs> ขาดนิดเดียวเกือบเค็ม
มันน้ำก็เยอะพี่
โอเคได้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 พอแล้วเดี๋ยวเออมัน
เกลือด้วยเกลือด้วยน้ำปลาด้วย
ต้องเอามะนาวใส่
มันมันเยอะเกินโอเคโอเคโอเค
อันนั้นเกลือแค่เอา
อ่าอ่าแล้วรอรอ
มันเค็มมันจะตัดเค็ม
รอลงเตาครับรอกะเพรามาใส่แล้วลง
พอมันเย็นเค็มเยอะ
ลงลงชามเลยครับผมเดี๋ยวมาชิมกันครับ ครับเชฟจันก็ เทแต่น้ำครับผมเชฟเย็นก็จัดการให้เอาตอนครับตอนนี้นี่มีแต่หัวครับต้มหัวต้มหัว
ตัวมันมีอยู
แว บ่ต้มหัวมีตัวตัวหนึ่งครับแต่จะกินตัวหรือเปล่ายังไม่รู้ผัดหนูก็ยังอยู่ย่างปลาก็อยู่ครบครับ แต่อยากจะชิมหัวสดน้ำร้อนๆอ้าวตัวเป้งๆเลยครับเชฟจันจัดลงไปให้หนึ่งตัวครับผม เป้งๆสดร้อนๆกับน้ำสมุนไพรหัวปลา
อืมมันไม่มีใครมันตักสองรอบหรอกค่อย
ปลา ช่อน
เย็น
ปลาบูครับแล้วก็มีหัวปลานิลอยู่สองหัวว้าย
อ๋อ
พอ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 ก่อนพอก่อนพอก่อนพอก่อนครับพอก่อนครับ
เจ็บตัว
อืมมาแล้ว
พอพอพอตักออกให้หมดเลย
เดี๋ยวมันเย็นก่อนอย่างเงี้ยลมมันพัด
อืม
ตักใส่ให้หมดเลย
นะฮะ
แล้วก็เอา
ก็อุ่นอุ่นทีเดียวก็โยน
หม้อไปต้ม
โยนลงหม้ออีกทีโอเคได้ได้ได้นั้นก็จะไป จัดไปครับจัดไป จะดูคนชิมคนแรกจะผ่านไหม ยังไม่ได้ชิมครับยังไม่ได้ชิม ไปให้เชฟเขาชิมกันก่อน ก็ต้มแบบบ้านๆครับผม สดน้ำร้อน มะนาวสี่ลูก น้ำปลาสิบช้อน
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยตะไคร้ใส่ทำไม
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้กับใบ
มันกินไม่ได้หรอกตะไคร้อะ
มะดันใบมะดันก็เปื่อยแล้วเริ่มเปื่อยแล้วครับกับลูกมะดันก็เริ่มเปื่อยแล้ว
มาแล้ว
ไปเอาไป
อืมอืมตั้งไว้แถวๆนี้กันเผื่ออุ่น
เอาพี่จิ้มลองดู
ฮะ
จิ้มดู
ของผมอ่ะ มาเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวชิมก่อนครับแป๊บหนึ่ง
เหม็ง
ชิมครับชิมชิมทีนี้ชิม โอ้โห
เอา
โอ้ก็คือหอดพ่อแม่กูที่หน้าดิแลนลงทองลงทาอืมแซ่บครับพี่น้องขาดได้พักกันย่างย่างเดียวแซ่บอีหลี <laughs> แซ่บครับแซ่บครับย่ำเราว่าแซ่บครับ แล้วก็บ่มีกินสาบกินข้าวเลยครับเพราะว่าการล้างปลาล้างออกหยังก็ดีเนาะ ก็ นี่ครับ ขออนุญาตนะครับเพราะว่าบ่ได้ใส่เสื้อครับผมทางนิดเดียวเนาะ ฮ้อนครับฮ้อนหลายฮ้อนหลายฮ้อนแห้งครับก็เปิดพัดลมอยู่ครับข้างหลัง ตอนนี้ข้างหลังก็ตัวใหญ่ครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวชิมกันครับ อ่าคุณจันเชฟจันจัดครับ ยูโน่
โอเค
โอเคอ่า เชฟเย็นครับเชฟเย็นคนทำครับผมทีนี้เชฟเย็นครับ แก้วอ่าเพื่อนสนถึงคาเพื่อนสนแล้ว เพื่อนสนต้องจัดไป
เอาหัวซะป้อง
โอ้โห
อืมแล้วแต่
ร้อนนะพี่ใจเย็น
ไม่ใช่เอาเนื้อมัน
มันจะติดเหลืองหรือเปล่าไม่รู้นะเห็นขวดตั้งเฮ้อเลย งั้นหยิบขวดลงหน่อย เออ เป็นไงเพื่อน
อืม คิดเองครับโอ้ยมี
ครับตอนนี้ก็ เอออิ่มครับอิ่มครับ กินโค้กแล้วครับผมอิ่มครับต้มหัวปลาเรียบร้อยครับย่างปลาเหลือครับผัดหนูนิดนึงแล้วก็ผัด อะไร ผัดปลาบูครับ ปลาช่อนเผาเนาะก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ สามองค์ประชุมครับมี เชฟจันมีเพื่อนสนครับแล้วก็ผมครับนั่ง ก็คุยกันสักพักหนึ่งครับลมเย็นๆครับอิ่มแล้วไม่รู้จะทำอะไรกันก็ เป๊ปซงเป๊ปซี่กันไปเรื่อยๆเปื่อยครับก็นั่งคุยกันแป๊บนึงเดี๋ยวก็ จะขอตัวลา ก็ต้องเดินทางอีกครับผม ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวร่มลมตกแล้วครับประมาณสัก สี่โมงเย็นนะบ้างตอนนี้ก็พอดีครับกลับถึงบ้านกัน อืมวันนี้ก็สนุกดีครับมาเที่ยวบ้านเพื่อนมาโน่นมานี่แต่ก็มีเวลาเจอกันนิดนึงก็มาทำกับคงกับข้าวกินกันนี่ครับก็มีน้ำลำยงลำไยนิดนึงมี น้ำอารมณ์สิงนิดนึง ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมมาติดตามคลิปก็ ขอทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ อยู่ดีมีแฮงเด้อสบายดีกันทุกคน ก็ฝากไว้นะครับ ฝากกดไลค์กด ติด กด Subscribe ครับกดติดตามด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสนสวัสดีครับท่านเย็น สวัสดีครับผม